มีบุคคลในประวัติศาสตร์อยู่จริงๆเราก็เลยอยากไปทำการเคารพสักการะขอพรพอตอนได้ยินก็คือขนลุกแล้วพอเดินเข้าไปใกล้ศาลจะได้กลิ่นหอมดอกไม้ตลอดเลยอะก็ไม่ได้มีแววฝนอะไรนะพี่มันก็หน้าร้อนใช่ไหมล่ะพอใกล้ๆจะเริ่มพิธีพอเริ่มจุดธูปฝนตก เริ่มต้นว่าก็คือพี่ใหม่เขาก็โทรมาชวนว่าเอ้ยน้องเฟิร์นเราไป ไหว้ เหมือนเขาเรียกว่าศาลไปสักการะของศาลของท้าวศรีสุดาจันทร์กันไหมอะไรอย่างนี้หนูก็โอเคพี่ไปอะไรเงี้ยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าคือเรื่องแม่หยัวนะคะเราได้แรงบันดาลใจจากประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่า
แรงบันดาลใจ
มันเป็นเรื่องราวที่มีบุคคลในประวัติศาสตร์อยู่จริงๆเราก็เลยอยากไปทำการเคารพสักการะขอพรสักนิดนึงก่อนเปิดกล้องกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลย ไปซึ่งพี่หมายเขาเป็นคนหาข้อมูลมาอยู่ที่
อืม
แถววัดแร้งจังหวัดอยุธยา
อ
นั่นเองใช่
ื ม
ซึ่งตอนแรกอ่ะจริงๆพลก็คิดว่าไป ไหว้แบบ
อ่า
เขาเรียกว่าปกติทำมัน
คิดว่าเล็กๆอืมอืม
เล็กๆเล็กๆสักพักก็
พอไปถึงปุ๊บ
พอใกล้ๆพี่ใหม่ก็โทรมาบอกน้องเฟิร์นเดี๋ยวเราแบบแต่งชุดไทยกันไหมอะไรอย่างงี้แบบอ๋อโอเคได้ก็ได้ค่ะก็เป็นทีมของครูไก่ที่ทำ
อ่า
costume ให้กับเรื่องแม่หยัวอยู่แล้วใช่แล้วก็
อืม
ได้ทีมครูไก่มาช่วยด้วยทำมาใช่ค่ะมาดูชุดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ทำชุดให้ อ่า
แต่งตัวอะไรก็ไปถึงก็มีของเรียบร้อยรวมถึงมี นางรำที่พี่ใหม่เขาก็เตรียมเอาไว้
อื
ใช่ใช่
มเซตไว้เขาเรียกว่าสักการะ
สักการะใช่แบบว่าให้องค์แม่ใช่ให้กับท้าวศรีสุดาจันทร์ใช่
อ๋อ ให้กับ อ๋อ ชุดสวยมากค่ะ
ค่ะ <laughs>
เออ เราก็คือถามก่อนว่าใช้เวลาตรงนั้นนานไหมเฟิร์น อยู่ตรงนั้นน่ะ
ก็ประมาณ
ตั้งแต่เริ่มพิธีอะไรเงี้ย
ก็จะประมาณชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะคะใช่ตอนที่แบบ
อืมอืม
เราได้ไปถึงสถานที่จริงก็
อืมความรู้สึกเรา
บอกตรงว่าขนลุกมากค่ะเพราะว่า
เออ มันมาเอง
มันมาเองขนลุกไม่หยุดเลย
เออ
แล้วก็ตอนไปถึงก็อากาศก็จะแบบครึมๆหน่อยแต่ก็คือเหมือนแบบเขาเรียกอะไรไม่มีแดดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ไปถึงแล้วก็ทำให้รู้ว่าที่ตรงเนี้ยค่ะก็คือตามความเชื่อเนาะที่ชาวบ้านเขาบอกเล่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่ที่ เขาบอกว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยได้มาสิ้นพระชนม์ตรงบริเวณนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม
คุณป้าที่เขาแบบ เป็นที่อยู่ดูแลที่ตรงเนี้ยค่ะ
ที่ใกล้ๆบริเวณ
ใช่ค่ะคือเขาก็เหมือนเอาเหมือนแต่ก่อนที่มันเป็นป่าเป็นป่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วคุณป้าเขาก็เหมือนแบบทำให้มันสวยงามเรียบร้อยกลายเป็น
เป็นป่าอืม
ศาลท้าวศรีอาจารย์ในปัจจุบันซึ่งจริงๆมีเวอร์ชั่นก่อนแต่เหมือนท่านบอกว่าแบบมีการแบบโยกย้ายไปอีกจังหวัดหนึ่งแล้วก็ท่านก็ทำ
อืม อื ม
ป้าท่านก็ป้าแดงถ้าหนูจำไม่ผิดเนี่ยท่านก็ทำตรงเนี้ย
อืม ทำศาลขึ้นมาใหม่เหรอ
อีกรอบนึงแบบให้มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ๋อ ก็เป็นศาลเลย
เป็นศาลเลยค่ะเป็นศาลเลยไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็
อ่า
มีพื้นที่
อ่า
ให้พอ
ให้ไปสักการะ
ใช่ให้ไปสักการะได้อย่างแบบ
อ่า
สบายๆเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟอยู่ข้างหน้าคือจะไม่ได้แบบจะต้องเดินเข้ามาหน่อยจะมีร้านกาแฟอยู่หน้าแล้วก็ตรงศาลเนี่ยจะอยู่ด้านหลังใช่ค่ะมี
อืม มีด้วย
เป็นจะเป็นเหมือนเขาเรียกรูปปั้น
อ่า รูปปั้น
ใช่ค่ะ อยู่ข้างในศาลก็คือจะเป็นเขาจะติดเป็นเหมือนแบบกระจกไว้ก็คือมองเข้าไปเห็น
อื มอืม
แล้วก็ตอน
ตอนว่าตอน
พอตอนได้ยินก็คือขนลุกแล้วพอเดินเข้าไปใกล้ศาล
เป็นไงอืม
จะได้กลิ่นหอมดอกไม้ตลอดเลยอ่ะอันนี้เราก็ถามพี่ใหม่กันนะว่าพี่ได้กลิ่นไหมใช่พี่ก็รู้สึกนะแต่คือมันเป็นจุด
อ๋อ เออเออว่าได้กลิ่นไหม มันเบาๆใช่ปะ
ใช่พี่แต่มันจะเป็นจุดที่พี่ต้องเดินไปอยู่ตรงใกล้ๆอ่ะ
สาร
คือถ้าอยู่ข้างหน้าที่เป็นแบบวางดอกไม
อ่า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 
้ วางดอกไม้หรืออะไรอ่ะก็จะไม่ได้
ไม่ได้กลิ่น
ไม่กลิ่นแต่ถ้าไปยืนอยู่ข้างๆเพราะว่าสามารถไปยืนอยู่ตรงคือได้เห็นรูปจะเห็นเป็นศาลนี้ใช่ไหมคะเราสามารถแบบเดินไป ชมใกล้ๆได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าไปเดินใกล้อยู่ใกล้ๆอ่ะคือจะได้กลิ่นหอมอ่อนๆมาเลยอ่ะแบบ
อืม
แต่พอออกจากจุดนั้นก็คือจะไม่ได้กลิ่นแล้ว
ไม่ได้กลิ่นแล้ว อ๋อ
แล้วความพีคอีกอันนึงคืออันนี้ก็เซอร์ไพรส์เราเหมือนกันก็คือว่า
เออเออเออ เออ
ตอนที่ไปถึงก็ไม่ได้มีแววฝนอะไรนะพี่มันก็หน้าร้อนใช่ไหมล่ะ
เออเออ
อยู่ตอน พอนางรำมาถึงเลยอะค่ะพอใกล้ๆจะเริ่มพิธีแบบว่าอ่ะพี่ใหม่ก็คุณป้าที่ดูแลเนาะเขาก็บอกอ่ะให้จุดธูปอ่ะบอกกล่าวท่านแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเออเรามาถวายนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเริ่มจุดธูปฝนตก
ตกยังไง
แต่แล้วก็ตกแบบเบาๆเราก็คิดว่าคงไม่มีอะไรก็ยังยืนอยู่ตรง
อ่าอ่า
ยืนดูนางรำอยู่ด้วยกันอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักพี่ใหม่บอกเฟิร์นเม็ดเริ่มใหญ่เราต้องไปแบบไปอยู่ในร่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มแล้ว อ่าอ่า
ก็ไปอยู่ในร่มก็ตกทีนี้ก็เริ่มตกหนักขึ้นแบบ
อ่า
แล้วก็ยาวเลยอ่ะหนูก็จะบอกพี่ใหม่พี่ใหม่
อ่า
ถ้าเกิดว่าแบบเชื่อพี่ใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวไม่แน่นะฝนน่าจะหยุดตกตอน
ไว้
นางรำถวายรำถวายเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ปรากฏว่า
นางรำรำเสร็จ
รำเสร็จฟ้าเปิดฝนหยุดตกแดดจ้าเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆตั้งแต่แบบแรกคุณป้าที่ท่านดูแลอยู่ท่านก็บอกว่าแบบเอออันนี้ก็เป็นความเชื่อสู่บุคคลเนาะ
อื ม ที่คุณป้าก็เล่าเรื่อง
ใช่คุณป้าเขาบอกว่าเนี่ยท่านน่าจะแบบรับรู
มา อื้
อะไรอย่างงี้เราก็แบบ
ม ซึ่งนะ
ก็เป็นการแบบเคารพจากแบบ
เออ
จากความตั้งใจของทั้งพี่ใหม่ทีมพี่ใหม่แล้วก็เราด้วยที่แบบเออตั้งใจมาสักการะคือเราก็รู้สึก
อืม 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 อืม
ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเราก็
อืม
มาบอกกล่าวท่านเนาะ
อืมเป็นกำลังใจ
แล้วก็ใช่เป็นการรับขวัญกำลังใจเป็นการเหมือนแบบ
เออ
เสริมพลังก่อนที่เราจะแบบว่าจะเริ่มงานใหญ่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจแล้วก็ภาพก็ออกมาสวยงามสวยงามก็แฟนๆก็น่าจะชื่นชอบแล้วก็ประทับใจกันต้องขอบคุณพี่ใหม่นะคะ
เออ จะเริ่มงานใหญ่ละ อืม อืม สวยมาก เออ ชอบ
<laughs> พี่ใหม่พี่ก้าว
ที่ชวนน้องเฟิร์นไป
ใช่ที่ชวนน้องเฟิร์นไปอะไรอย่างงี้ค่ะ
เออก็เนี่ยแหละเล็กๆไม่อะไรใหญ่ๆดาวิกาเขาทำอยู่แล้ว
เล็กๆก็ไม่ได้ใหญ่นะก็เล็กๆใช่ก็เรียกว่าทำให้มันแบบทำถึงทำถึง
เออ เออทำถึงเรียกว่าทำ
<laughs> ทำถึง
เชื่อว่าทำถึงท่านน่าจะรับรู้
ใช่ท่านน่าจะรับรู้จริงๆจากความตั้งใจของพี่ใหม่เนี่ยค่ะตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆค่ะก็ออกมาสวยงามตอนนี้เห็นก็อู้พี่ใหม่สวยมากก็รอดูเลยค่ะก็ฝากแฟนๆช่องวันด้วยนะคะก็จะได้เห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วก็สนุกอย่างแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วยเดี๋ยวก็น่าจะใกล้เปิดกล้องแหละเร็วๆนี้
อืม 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 เออ อ่ะ